สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เป็นอะไรรู้ไหม เขาเลิกเป็นกันหมดแล้ว นี่มาเป็น เป็นโควิด ไปติดโควิดมา นอนซมอยู่ห้าวันแล้ว เพิ่งจะลุก ลุกมาเสร็จก็อยากกินส้มตำ อยากกินปลาร้า ไปติดโควิดกันมา โอ้ สุดยอด ขอบอกเพื่อนๆ นี่ครั้งแรกที่แพทเป็นโควิดนะ ตั้งแต่เขาเป็นกันแพทไม่เคยได้เป็นนะ จนเขาเลิกเป็นกันหมดแล้วแพทมาเป็นทีหลังนะ เขาเลิกฮิตแล้วนะ เสียงแหบเสียงแห้งกินปลาร้าดับโควิดก่อน เป็นมาห้าวันแล้ว กักตัวมาห้าวันแล้ว ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่มีอะไรกินเลย อันนี้เก็บได้เท่าที่มีที่เหลือในตู้เย็น มันจะถึงปากไว้เนี่ยเพื่อนๆ เอาแพทก็เลยไม่ได้ทำคงทำคลิปหน่วยโหแบบสะบักสะบอมเลยนะ เป็นโควิดเนี่ย ขอบอก มามาเพื่อนๆ กินส้มตำกันก่อนอืมโอ้ค่าขนาดแซ่บ โควิดก็โควิดเถอะ มัน มันจะลงแดงตายแล้วอ่ะอืมอืมผัก ผักเข้าที่มี ที่แปะตำตึง เก็บมาจากหลังบ้านก็วันอาทิตย์จะไปทำงานได้เปล่าไม่รู้ เพราะว่ายังมีเชื้ออยู่ จะบอกว่าของแพทเนี่ย มันลงทางจมูก แสบจมูกมาก คือสั่งน้ำมูกน้ำมูกไหลอ่ะ คือสั่งไม่ใช่สั่งน้ำมูก สั่งน้ำมูกเลือดไหลอ่ะ อืม อันนี้ตำส้มตำมะเขือเทศ ไม่มีมะละกอ มะเขือเทศดิบ เก็บจากสวนหลังบ้าน เป็นโควิดตอน วันหยุดพอดี เทศกาลกินไก่ เทศกาลไหว้พระเจ้า อืม เพื่อน กินเท่าที่มี เชื่อไหมกินแต่ขนมปัง กับโยเกิร์ต ตอนเย็นก็กินมาม่าต้ม กินมาห้าวันแล้ว จะสั่งกับข้าวมากิน ให้เขามาส่งให้ก็ ความขี้เหนียวความงกไง แล้วไม่กินประหยัด แพง กินเท่าที่มี สั่งเขามาแบบเขามาส่งอะ Delivery อะที่นี่มันแพง อืม กินเท่าที่มีนี่แหละ กินเยอะ แค่นี้ก็หายอยากแล้วเนี่ย ตำซะเยอะเลยกินไม่หมดนะเนี่ยแพทอะ แค่มันอยากเฉยๆแต่ถามว่ากินหมดไหมไม่หมดแล้วเนี่ย กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วก เชื่อไหมเป็นปวดกระดูกกระเดี่ยว กระดูกนี่ร้าวไปทั้งตัวเลย ง่วงนอนสุดๆง่วงนอนมาก นอนข้ามวันข้ามคืนอะ คือนอนสองวันสองคืนอะนอนไม่ลุกอะ กินยานอนกินยานอน เขาก็ไม่มียาให้กินหรอกเขาก็กินยาแก้หวัดธรรมดาหาซื้อตามร้านขายยาแหละ เขาบอกว่ายาแก้หวัดแพงมากที่นี่ ตั้งแต่เป็นโรคตั้งแต่มีโควิดยาแก้หวัดนี่แพงมาก โควิดกับปลาร้ามันจะตีกันไหมนี่ กินได้ไหมปลาร้านี่ อยากกินอ่ะ จริงมันจะของแสลงเปล่าไม่รู้ ไม่ได้กินนะ วันแรกที่ที่เป็นเนี่ย แสบจมูกก่อน แสบมากจมูก แสบเป็นคนเป็นภูมิแพ้ เราคิดว่าเราเป็นภูมิแพ้ เรายังส่งข้อความไปบอกหัวหน้าเราว่า ฉันแบบป่วยนะเวลาที่มันหนาวอ่ะฉันจะเป็นภูมิแพ้มันจะหนาวมากหนาวจน เลือดน้ำมูกเป็นเลือดอ่ะ ที่ว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้ไม่ได้คิดว่าเป็นโควิดนะ manager ก็บอกให้ไปตรวจเอาเอาที่ตรวจโควิดมาให้ตรวจ ตรวจวันแรกไม่เป็น จนน็อกอะ จนน็อกไข้ขึ้น ก็ไม่ได้ตรวจนะ ก็นอนซมอยู่สองสองวัน มาตรวจวันที่สอง ที่นอนซมหลังจากเกือบหายซมแล้ว ถึงรู้ว่าตัวเองเป็นโควิด เพราะเราตรวจครั้งแรกแล้วมันไม่เป็นไง เราก็คิดว่า เราเป็นไข้หวัดธรรมดา เผ็ด ตำเยอะกินไม่หมดก็ทิ้งเลยเนี่ย อย่าว่าเด้อ เพราะว่า คุณป่วย อยากกิน แต่ก็กินไม่หมดหรอก เสียของ ไม่มีใครมากินด้วย เดี๋ยวติดโรค กินกินไม่หมดก็ทิ้ง ไม่เก็บไว้นะ กินไม่หมดล้างเก็บทิ้งล้างน้ำร้อนอย่างดีเลย เปิดน้ำร้อนฆ่าเชื้อโรค ดูฟังเสียงเลย กลัวก็จะตกเทรน บางคนเป็นก็ไอไม่หยุด แพทนี่ไม่ค่อยไอเท่าไหร่นะ มีน้ำมูก เวียนหัวเฉยมึนหัว มึนหัวนี่กินยาเยอะหรือเปล่าไม่รู้ ถึงหยุดกินยา อืม อืม พริกนี่เผ็ดมาก นี่ขนาดใส่สี่เม็ดนะเนี่ย กินมะเขือเทศนะ เขียวๆนี่มะเขือเทศ มะเขือเทศดิบ มะเขือเทศดิบเอามาตำส้มตำก็อร่อยนะ อืม เปรี้ยวๆอร่อยดี ได้วิตามินซี อืม อืม มะนาวต้นหลังบ้าน มะนาวดกมากต้นหลังบ้าน อืม ที่เมืองไทยเป็นไงบ้างโควิด บางคนเป็นก็เป็นหนักเลยนะ แพทเป็นหนักอยู่วันกับคืน นอนทั้งวันเลย กินยานอน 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 กินยาแก้ไข้ แก้ฟู แก้หวัดนอน จะสำลัก พริกบ้าอะไรเผ็ดจริงๆ ซื้อไหม ซื้อห่อหนึ่งกินแม่งปีนึงไม่หมดอ่ะ ขนาดว่ากินเผ็ดเยอะนะ พริกมาจากไทย เผ็ดจริงๆ จำได้ใหม่ๆ มามามาอเมริกาใหม่ๆ กินพริกอะไรก็ไม่เผ็ด หาซื้อพริกก็ไม่มีพริกเผ็ดสักพริก อยู่ไปสิบปี กินพริกอะไรแม่งก็เผ็ดหมด ซื้อพริกอะไรมาก็เผ็ดหมด เผ็ดทุกอย่าง ตกลงนี้ความเผ็ดเราลดลงหรือความเผ็ดเราเพิ่มขึ้นหรือไงงง งงกับตัวเอง จำได้ว่าไปซูเปอร์ไปหาซื้อพริกซื้อพริกอะไรมาก็ไม่เผ็ด อันนี้ก็ไม่เผ็ดอันนั้นก็ไม่เผ็ดปลูกเองเลย ปลูกพริกโคตรเผ็ดอ่ะกินอ่ะ กินไปกินมา พริกตัวเองปลูกเองกินไม่ได้เผ็ด ฮะ ตอนนี้ทำไงมั้ย หาซื้อที่พริกที่มันไม่เผ็ด กิน ต้องดูให้มันไม่เผ็ดด้วยนะแต่พริกนี้เผ็ดไม่กินไม่ซื้อกินไม่ไหวเผ็ด เห็นไหม ต่างกันในอารมณ์เนี่ย จิ้มปลาร้าหน่อยจะไปจิ้มเยอะ อืม อืม แค่นี้ก็หายอยากละ อ่ะ กระดาษเช็ดปากนะ แค่นี้ก็รอดตายแล้วเพื่อนๆนะเราอยู่ได้ไปอีก หายอยากไปอยู่ได้ไปอีกห้าวัน ขาดปลาร้านี่ร่างกายนี่ขาดปลาร้าไม่ได้จะลงแดงตายโอ้ นอนโหยหาปลาร้าใส่อะไรมาให้กินว่าปลาร้านี่ก็ทำไมมันติดนะติดหน่อย เหมือนยาเสพติดเลยห่างสาม ห่างห้าวันจะลงแดงตาย ใส่ยาเสพติดมาให้หรือเปล่า มันต้องติดขนาดนี้ด้วย ถ้าไม่กินปีนึงมันจะตายไหมนี่ต้องไปบำบัดไหม ต้องไปเข้าโรงพยาบาลบำบัดให้หาย ติดปลาร้าเปล่าวะ มียาไหม กินแล้วมันจะหายติดปลาร้าจะได้ไม่ต้องกินไปตลอดชีวิต อยู่ไม่มีปลาร้าก็อยู่ได้อะ อะไรนี่ไม่กินปลาร้าห้าวันจะลงแดงตายลุกมานั่งหาปลาร้ากิน เออ เป็นเพราะอะไรไม่เข้าใจ ส้มตำกับคนไทยเนี่ยเนาะ อยู่ที่ไหนมันขาดกันไม่ได้ ต้องดิ้นรนหา ขอให้ได้กินเถอะ ปลาร้าก็ไม่ใช่ว่าจะสะอาดนะ ของหมักของดอง ของหมักของดอง เส้นขนมจีน อยู่นี่ไม่อุดไม่อาด เส้นขนมจีนนี่ไม่ขาด อยู่คนเวียดนาม คนเวียดนามเขากิน เป็นก๋วยเตี๋ยว ใส่นี่ ใส่ก๋วยเตี๋ยวเขา แพทเขาไม่กินอ่ะ อืม เสื้อในก็ไม่ได้ใส่ โป๊ะ เอาพอแล้วปวดท้องแล้วเนี่ย ไปแล้วได้หายอยากเพื่อนๆเนอะเป็นโควิดเพื่อนๆมาอัปเกรดมาแพทเป็นโควิด เคเว่นไม่ติดหรอก เขารู้ รู้ตัวไม่สบายนี่ออกห่างลูกเลย นี่ เอามาติดคุณชายแทน เอามาแพร่โรคให้คุณชาย เป็นกันสองคนเลย แต่เคเว่นไม่เป็น ไม่ได้เอาไปติดลูกเว้ย กินแล้วหยุดไม่ได้อร่อย ขออีกคำหนึ่ง ขอกินขนมจีนอีกคำขนมจีนกับน้ำปลาก็อร่อยเนาะ ไม่ต้องกินอ่ะไม่ต้องใส่ปลาร้าไม่ต้องใส่อะไร เอาแต่แค่น้ำปลาพอนี่แพทแค่จิ้มน้ำปลาร้าหน่อยเดียว จิ้มนิดเดียวมันเผ็ด กินพอมันหายอยากงี้จิ้มงี้แล้วกิน อืม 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 กินง่ายยื่นลื่นลงคอเลย ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แพทจะตรวจอีกที ยังมีเชื้ออยู่ไหม ถ้าไม่มีเชื้อแล้วก็ เขาต้องกักตัวอีกเท่าไหร่ถึงจะออกไปทำงานได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเนี่ย แต่ตอนนี้ยังขั้นตัว มงจมูกอะเสียงเสียง รอก่อน หยุดงานมาเป็นอาทิตย์ละ ไม่ใช่ธรรมดานะโควิด ล่อป่วยเป็นอาทิตย์ละ กว่าจะหายอ่ะ กว่าจะออกไปทำงานได้ กลัวคนอื่นเขาติดคนอื่นเขากลัวกัน คนบางคนก็กลัวหัวหดก้นขิดนะ ไม่ได้สนใจเลยนะ กลัวมาก เขากลัวเป็นกันมาก เพราะว่า เป็นแล้วมันเสียงานเสียการ ทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้ ยิ่งคนที่เขาไม่มี insurance ที่บริษัทเขาไม่จ่ายเวลาเป็นโควิด หยุดงานเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย เขาก็ขาดรายได้ เดี๋ยวต้องจ่ายค่าเช่าบ้านค่านู่นค่านี่ใช่ไหม อย่างแพทนี่ไม่รู้นะบริษัทจ่ายเปล่าเนี่ย ที่ทำงานจ่ายเปล่าไม่รู้เลย ถ้าไม่จ่ายแพทก็นอนอยู่บ้านอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยฟรีไม่ได้ตังค์อ่ะ อืม ไม่รู้จ่ายเปล่า รอดู จริงก็ไม่อยากหยุดหรอก ถ้าไม่จ่ายต้องรีบไปทำงานเลยเนาะ เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าบ้าน เดี๋ยวจะถามว่า ผู้บ่าวไม่ช่วยเลยก็จะว่าตัวเนาะ เดี๋ยวดราม่ามาอีก เป่าใครก็เป่ามัน เด้อ จะบอกให้ หาใครหามัน เอาไว้ที่ช่วยเวลาจะขอให้เขาช่วยเนี่ย มันลำบาก มันเอาตอนที่มัน ลำบากจริงๆอะ ที่มันไอ้นั่นจริงๆ ตอนนี้มันไปขอเรี่ยราดไม่ได้อะ อืม พอแล้ว กินเยอะหมด อ้วน กินแล้วมันลื่นลงคอปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยขนมจีนเนี่ยถึงว่า คนเขาถึงกินเป็นกำๆเป็นอะไร เพราะว่า กินแล้วมันลื่นลงคอง่ายอะไปแล้วเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน ลูลูนอนอยู่บนเตียง นางขี้เกียจลุกมาด้วย ไปละไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย